วิธีการใช้งานหูฟังบลูทูธ XKT ศูนย์ แปด ขั้นตอนแรกการเปิดเครื่องคือการสไลด์ออกมาจากกล่องชาร์จ ก็จะทำการเปิดเครื่องโดยอัตโนมัติ หากเครื่องไม่เปิดเรากดที่ปุ่มด้านใดด้านหนึ่งค้างไว้ สาม วินาที เครื่องก็จะเปิดให้เราโดยอัตโนมัติ นี่มีไฟแล้ว การปิดเครื่องคือการใส่เข้าไปในกล่องชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ในเวลา สาม นาทีเครื่องก็จะปิดไปเองโดยอัตโนมัติ วิธีการเชื่อมต่อเริ่มจากเราเอาหูฟังออกมา หนึ่ง ข้างหรือ สอง ข้างตามการใช้งานนะครับผม แล้วก็เปิดไปที่บลูทูธของโทรศัพท์เราเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาว่าเป็น XKT ศูนย์ แปด แล้วก็กดเชื่อมเลย เชื่อมไปปึ๊บขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับ สามารถฟังเพลงได้เลย ฟังก์ชันการใช้งานของปุ่มสัมผัสด้านข้างของหูฟังนะครับ เราเปิดเพลงขึ้นมา ฟังก์ชันแรกแตะด้านขวา หนึ่ง ครั้ง เป็นการเพิ่มเสียงครับผม แตะด้านซ้าย หนึ่ง ครั้ง เป็นการลดเสียง แตะด้านซ้ายหรือด้านขวา สอง ครั้งเป็นการหยุดเพลงครับผม แตะอีก สอง ครั้งเพื่อเป็นการเล่นเพลง ฟังก์ชันการเล่นเพลงถัดไปให้แตะด้านขวา สาม ครั้ง ก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไป สำหรับย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้า ให้แตะด้านซ้าย สาม ครั้ง สำหรับการรับโทรศัพท์ให้แตะด้านใดด้านหนึ่ง สอง ครั้งแบบเร็วๆ สำหรับการปฏิเสธสายหรือวางสายให้แตะค้างไว้ สอง วินาที ส่วนถ้าใครอยากเปลี่ยนโหมดไปเล่นเกม ให้แตะด้านขวาค้างไว้ สองถึงสาม วินาที จะได้ยินเสียงในหูฟังพูดว่า game mode ส่วนถ้าจะกลับมาเป็นโหมดฟังเพลง ให้แตะด้านขวาค้างไว้เช่นเดิม จะได้ยินเสียงคำว่า Music Mode เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียว นี่ก็คือการใช้งานของรุ่น XKT ศูนย์ แปด สำหรับใครที่สนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ